สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 พี่น้องเนาะอากาศเช้าๆเย็นแล้วเนาะเย็นพี่น้องเริ่มเย็นแน่แล้วเด้พี่น้องเบิ่งในหอยเพิ่นใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกอีโมงมาเพราะว่ามันเย็นอากาศเริ่มเย็นพี่น้องพี่น้องอยู่บ้าน ก็รักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะใส่เสื้อกันหนาวยามหนาวก็นอนก็ใส่เสื้อเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิบ่ ร่างกายของเฮาจังสิบ่เป็นไข้เป็นหวัดได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศตะเช้าคึกคักเด้พี่น้องหลายควายมาหลายพี่น้องพูดอ่ะ ที่จริงหลายตั้งแต่เมื่อวานแล้วบ้านสมหวังชาแนลมาถ่ายทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆมื้อนี้ต่อเนื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหลายคึกคัก พี่น้องเบิ่งราคาควายสิเป็นจังไดพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมไปไล่โตไปพี่น้องสอบถามรายละเอียดพร้อมกับเปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากซื้ออยากเอาตัวใดไปเข้าคอกเข้าค่ายก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นที่เพิ่นฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เนาะพี่น้องเนาะก็โทรมาต่อรองก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมสอบถามรายละเอียดดีๆพี่น้องการประกันต่างๆเนาะ มื้อนี้ได้มาอยู่บ่ครับ
มา
บ่
มาได้ขายมาหน่อยตัวหนึงหมดแล้ว
โอ้ โอ้เบิดแล้วโอ้หมาน
ขายมาหน่อยตัว
นายฮ้อยคุยกับนายฮ้อยเพิ่นหมานตาเสาเพิ่นว่า
ในหอยขายมาหน่อยตัว โอ้ยขายถือดอก
<laughs> โอ้บ่ฝากบ้านสมหวังว่างามนำเด้อบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ
ของแท้อยู่คนของแท้อยู่
โอ้ครับขอบคุณหลายๆเบิ่งพี่น้อง นี่คือโซนอีกโซนหนึ่งพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมีโอกาสมาเปิดโซนนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนนี่เปิดโซนทางพุ่นทางหน้าพุ่นพี่น้องมาโซนทางหน้าก็จึงมาทางพี่แต่ว่ามื้อนี้มาทางนี้ก่อนเลยพี่น้องมาเห็น งัวงามควายงามทางพี่พี่น้องจะเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิสะดวก <laughs> สวัสดีครับมันเป็นจังไดมันหุ่นบ่ <laughs> โอ้เข้าตลาดไหม แม่สาวทั้งสองบ่ โอ้นี่ตัวนี้ผู้โอ้ก็ย้อนมันหุ่นจังน้อยเนาะนี่ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ต้นโตเพิ่นดีดีเด้ต้นโตดีเด้งามแข้งขาดีพี่น้องยาวอาลาดอยู่ตัวประคอเข้าไปเข็งความสูงกับประมาณ130ประมาณโดยประมาณแหละพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่เฮ็ดผู้น้อยตัวนี้ โอ้29,000เด้พี่น้องผู้น้อยตัวนี้ต่อรองได้อีกเด้พี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นต้นโตดีเนาะผู้น้อยหน้าตากะรอเด้พี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่น แข้งขาดีเบิด29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาควายพี่น้อง มื้อนี้เป็นจังได๋มาเบิ่งแม่บัดนี้แม่นี่สวย ต้นโตดีดีเบิ่งพี่น้องอ่างลางเพิ่นท้องอยู่บ่นี่ เพิ่นท้องอยู่บ่ โอ้ยังอยู่แต่ว่าหน้าหมอท้องชัดเจนเพิ่นอ่องคอเพิ่นพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นกว้าง โตใหญ่โตหนาพี่น้องควายตัวนี้งามเท่าใดก่อนนี่29คือกันเอ้าพี่น้อง 29,000 คือกันเบ้ย ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าป้าโทเพิ่นมาจากไสเหรอ ศิลาราชศรีสะเกษเนาะราชศรีสะไหลศรีสะเกษพี่น้องอุ้ยต้นโต งามควายตัวนี้พี่น้องแต่ว่าความสูงประมาณ100บืนใส่130บ่ถึงบันไดเกือบแล้วพี่น้องแต่ว่าสวยแล้วพี่น้องเสาเก่าราคาเพิ่นพี่น้อง อุ้ย เปิดราคามื้อนี้สุดยอดสุดยอดต่อรองได้ทั้งสองตัวแต่ว่าแม่นี่เป็นตาซื้อแห้งพี่น้องเป็นตาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เป็นตาเลี้ยงเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
603
อ่ะ
520
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์หยัง
063
063
520
520
6818
6818ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้โดยเฉพาะแม่นี่เป็นตาซื้อพี่น้อง 29,000 เท่านี้พี่น้องนี่แม่ใหญ่แม่งามต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะเบิ่งกันค่ะพี่น้องเปิดคลิปกับควายงามควายถือกถือกนำพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง นี่ เผือกก็มีพี่น้องผู้น้อยเพิ่นผูกไว้ก็งาม เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ เป็นหยังเขาต้องมาเห็น้
โอ ยมาเบิ่งพ่อแตะ
บอกความได้คุยมาบ่เห็น
<laughs> มาเบิ่ง นี่ฉายาโดยแท้
อาจารย์
พ่อใหญ่แตะควายน้อย
ค่อยหน่อยค่าถือ
<laughs> พ่อใหญ่แตะควายน้อยควายถือกน้อยของเพิ่น
ยังนี่ละได้ขายหลายตัวละไร
ถือของเพิ่น ฮะ
ขายสามแล้ว
บุ้ยคือหมานตาเสาพ่อใหญ่แตะ
14,500
14,500 ควายน้อยตัวนี้
ครับตัวเหียนี่เพิ่นจะเอาตัวอยู่ดอก
ผู้ใดอยากได้ควายน้อยเอาไปเข้าคอกเข้าค่ายไปเลี้ยงไปต่อยอด
แล้วเพิ่นสิปัญหาเพิ่นขายก่อน
14,000 กับ
หูได้หูได้
500 โอ้เชื่องๆเนาะพ่อแตะเนาะ
แม่น
อุ้ยสุดยอดสุดยอดสีสันดีเด้อพี่น้อง
พอจะแต่ขายตัว มาซื้อให้แน่
ต้นปี 14,000 กับ 500มันเปิดไว้
บ่เว้าหลายดอก
โอ้ยพี่น้องเบิ่งที่ล่ะเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นเป็นตาซื้อถือกน้ำน้อยน้ำ <laughs> อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
เฮ้ยเจ้าเสียง
<laughs>
จ้างเป็นเสี่ยวกันผู้ละสาวจังเลย
โอ้
โอ้ย
ขออนุญาตเบอร์โทรพ่อแตะ
ครับ086
086
257
257
8413พอจะแต่ควายถือควายน้อย
8413พี่น้อง พวกนี้แต่ควายถือควายหน่อยควายงามพร้อม
ควายงามอีกตั้งหากตั้งถือจังน้อยกับเบิด
บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี อุบลราชธานีเฮานี่พี่น้องบ้านสะพือตะการเด้อพี่น้องเด้อนี่
ขายลูกเดียว ยังแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่เขาคลิปดอก
14,500เพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดสุดยอดงามงาม
แมน บอกเขาแต่กะสิอะไรกันอะไรบ่บาหลายได้พอจะแต่ถือ
โอ้เนาะ ได้ขายแน่นอน
ให้แล้วนี่
โอ้บ่
ตัวที่สี่
โอ้ใกล้สิได้ขายแล้ว
ค่อยรุ่น ใช่ไหมครับครับ เสียง
มาเบิ่งพ่อใหญ่สิงห์สวัสดีครับ
เอาควายเจ้ามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อันจักมือแล้วนั่นเพิ่นออกมา เก้ามือเด้พี่น้องโอ
ควายหาจงควายเก่ามือ้
ย
บอกให้เราเอาใส่ถุงเสียมาให้
<laughs> อุ้มเมื่อก็ได้พี่น้อง
เอาใส่ถุงเสียเธอเสีย
สมางามเลยพี่น้องอุ้ยควายหน่อยงาม เป็นตาหักพี่น้องเป็นตาเลี้ยง เก้ามือว่าสั่นอุ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายหน่อยพ่อใหญ่สิงห์ งามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องนะน้อยๆอยู่อีหล่ะ อันเอามาโอ้ยแม่เพิ่น แม่ตู้ปักธรณีเนาะแนวนี้เนาะเขาเอิ้นเนาะ เขาตู้ปักธรณีดิ่งลงดินเพิ่นว่านี่ตู้พี่น้องบ้านสว่างชาแนลกำลังทำสกูปเรื่องควายตู้อยู่พี่น้องเพราะควายตู้บ่ได้รับการพัฒนาซุมื้อนี้แล้วก็เริ่มจะบ่มีใครสนใจควายตู้แต่ว่าบ้านสว่างชาแนลกำลังสิเฮ็ดสกูปขึ้นมาพี่น้องเกี่ยวกับควายตู้อนุรักษ์ควายตู้ไว้มันสิเบิดไป มันทำหักลูกหักน้องมัน งามอีหลีควายน้อยเพิ่นพี่น้องสีสันดีดี เปิดเท่าไหร่พอติดสิงคู่นี่โคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้49,000
49ราคาควายตู้แม่ล่ะก็ อันแม่หรือผู้นี่ลืม โอ้ผู้น้อยผู้น้อย ผู้น้อยพี่น้องโอ้ยพี่น้อง งามงามสีสันดีดี40,000 40,000หยังก่อนล่ะ
49,000
49พี่น้องบักผู้น้อยงามงามอีหลาไปหาแม่งามของเพิ่นนี่ตู้เด้พี่น้องแม่เพิ่นตู้ปักธรณี มีโชคมีลาภพี่น้องเพิ่นเอิ้นตู้ปักธรณีเอาไปโชคลาภเอาเข้าคอกเข้าค่ายมีโชคมีลาภเพิ่นว่า ตู้ปักธรณี49พอเสงเพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรพอเสงครับผม
086
086
053
053
7817
7817พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง กับพ่อเสงเพิ่นได้พ่อเสงเทวดาสนามเพิ่นได้แม่ตู้ปักธรณีมากับลูกไส้น้อยๆงามๆพี่น้องนะเป็นตาฮักตาฮักของเพิ่นเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าค่ายพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ
ประเทศหยังให้ควาย <laughs> พี่น้องมื้อนี้ควายคือคักหลายพี่ควายหลายเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคุณพ่อเล็กเพิ่นก็เลาะหาซื้ออยู่พี่น้อง หลายพี่น้องเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แถวนี้ ไปทางพี่พี่น้องเนาะขออนุญาตเพิ่นไปทางพี่ เบิ่งควายงามหลายอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ้าวศาสตร์เพื่อนศาสตร์ ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วบ่ผู้ใหญ่บ้าน
มาแล้ว
<laughs> มาแล้วติ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านหยุดเพิ่นมาแล้วแต่ว่านี่เพื่อนศาสตร์เพื่อนศาสตร์กำลังอ่านจดหมายอยู่ <laughs> ใบซื้อขายโอ้ใบซื้อขาย
ขายก่อนนี่เขาโทรมาว่าซั่น
ใส่ก่อน โอ้ โอ้บ่ครับ
ต้นนั่นต้นน้อยที่ขาวๆนั่น
ควายงามโอ้ครับควายงาม ผู้ใหญ่บ้านหยุดนี่หลายขนาดได้แต่ควายงามมา
ปลาจีน กับหมุก
โอ้บ่ <laughs> ครับผม มันหมานเด้อมาเบิ่งควายพอศาสตร์ห้อยศาสตร์บ้านโคกยาว ทรายมูลบ้านนี้ตาแต้มแจ่มจ้ำงามๆพี่น้องหน้าตาตนโตแม่สาวน้อยเบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้องอุ้ยอ่องข้อเพิ่น ฮะใส่ก่อน เบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นสูง120บวกเนาะ120บวกแต่ว่าตนโตดีเด้อพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้เบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องตนโตที่ดีเปิดเท่าใดห้อยศาสตร์
เปิดด้วย20,000
20,000พี่น้อง20 20,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นงามอยู่เอา21,000เพิ่นว่า3อ่องเด้อพี่น้องเบิ่ง3อ่องอ่องข้อเพิ่นพี่น้อง3สายสอยสังวาน3เส้นเพิ่นว่าเอิ้นหลังดี20,000กับ 1,000 เพื่อต่อรองเพิ่นว่าห้อยศาสตร์เพิ่นว่าเพื่อค่ารถนำ <laughs> โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยศาสตร์
98
098 324
9077
9077ห้อยศาสตร์บ้านโคกยาวทรายมูลเพิ่นได้แม่สาวน้อยมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้เป็นตาซื้อของเพิ่นตนโตดีพี่น้องสีดอกเหล้างามๆพี่น้องเบิ่งติล่ะตนโตดีอ่ะ เห็น ดำรงเรืออยู่บ่จอยดำรง
อยู่หั่นล่ะ 20,000
อ่ะอย่างต่อพี่น้อง เบิ่งทางพี่อีกพี่น้อง โอ้หอยฟูกได้ควายยังมาเดี๋ยวสิไปหาหอยฟูกเบิ่งพี่น้อง ตนโตดีเอ้า เผือกขออนุญาตไปแน่เผือก <laughs> ขออนุญาตไปแน่โอ้ยสิไปได้บ่นี่เผือกเพิ่น หวงที่หวงทางไว้เดี๋ยวสิขออนุญาตไป <laughs> อุ้ยมาเบิ่งตู้ตัวนี้พี่น้อง อ้าวตู้ ฮู้บ่ศาสตร์ตู้อีหยังเขาเอิ้นนี่ฮู้บ่เขาเอิ้นตู้หยังนี่ อุ้
เขาลง
มบาทอุ้มบาทเนาะควายอุ้มบาท ของในห้อยบ่นี่ ขออนุญาตถ่ายทำครับผมเบิ่งควายตู้อุ้มบาทเนาะเขาเอิ้นเนาะตู้อุ้มบาทพี่น้องนี่ โอ้ยตู้อุ้มบาทหายากเลยพี่น้องควายตู้ บ้านสมหวังชาแนลกำลังเฮ็ดสกูปควายตู้พอดีโอ้ยมื้อนี้ได้โอกาสถ่ายควายตู้อยู่2ตัวเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนตัวเป็นควายหายาก ใส่ก่อนครับท้องแล้ว โอ้กำลังสิคลอดแล้วพี่น้องโอ้ย ใส่ไข่มุกขาวไว้ปาโทษใส่ควายเผือกไว้ตู้กับเผือกใส่กันพี่น้องเบิ่งที่ล่ะสิได้หยังออกมาเพิ่นว่าเบิ่งหน้าตาควายตู้ตัวนี้พี่น้องเบิ่งตู้อุ้มบาท ซื้อไปมีโชคมีลาภเป็นตู้มงคลพี่น้องตู้อุ้มบาทอุ้มเงินอุ้มทอง เนาะเขาเอิ้นเนาะนี่ล่ะพี่น้องอันเดียวกันเบิ่งท้องเพิ่นสูง130ได้บ่ครับนี่ ได้130บวกอุ้ยเบิ่งท้องเพิ่น ใกล้ออกล่ะ เอาเมื่อฮอดบ้านบ่นี่ <laughs> ย่านอยู่เนาะโอ้ยเพิ่นมาจากไสครับนี่ อุ้ยพี่น้องมาจากโคราชเลยเด้พี่น้องนี่อุ้ย ท้องใกล้ออกเปิดเท่าไหร่ครับบ้านนี้
เปิดไว้ 40,000
40,000พี่น้องตู้ตัวนี้40,000เป็นควาย จากโคราช ตู้อุ้มบาทตู้อุ้มบุญ ตู้อุ้มออมเงินออมทองก็ได้อุ้ยตู้เอิ้นได้หลายแบบพี่น้องเดี๋ยวกำลังเซตสกูปอยู่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับผม
085
085 637 8172พี่น้องเพิ่นเปิด 40,000 ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ตู้ อุ้มบาท ทองใกล้ออก 40,000 ต่อรองได้อีกจักหน่อยเพิ่นว่าโอเคได้ขอบคุณหลายๆมันครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผม
จ้ารายงานตัวครับ
อ้าวพอเล็ก ใส่ละควาย
ใหม่ครับ
อู้ได้ล่ะสายใหม่ <laughs> พอเล็กเปิดควายถือแต่ละมือสายใหม่เพิ่นว่าโอ้
แล้ววันเสาร์เจอกันครับ
โอเคครับ
สมหวังในชาแนลคนมา
โอ้ โอ้
เจอกันอีก
บ่โอเคโอเคครับเจอกันวันเสาร์ชมพูบุตรโอเคฝากพี่ฝากน้องไว้อันยังตาหักอยู่เลยโอ้ยลูกสร้างอุดร <laughs> ของพ่อสิงห์อ่ะ
หมูครับวันนี้น้องหมู
อันนี้ของผู้ใดนี่ เอ้าบ่ของในห้อยคือกันโอ้นี่พี่น้องว่าเบิ่งเขาอย่างบาดนี่มาเบิ่งพี่ โอ้นี่ลูกเก่าเจริญลูกชายเก่าเจริญพี่น้อง อ๋อนี่ลูกชายเก่าเจริญพี่น้องเบิ่งลูกชายเก่าเจริญ นี่แม่เพิ่น ผสมเจ้าทองดีไปแล้วเขาแปลกอีกแล้วเพิ่นน้องเบิ่งเขา
เขารูปหัวใจ
รูปหัวใจพี่น้องเบ้ยเขารูปหัวใจ ออมเงินออมทองก็เอิ้นเขามงคลอีกแล้วพี่น้องเพิ่นได้ควายมามื้อนี้พี่น้องในท้องเพิ่นท้องดีเด้อพี่น้องเจ้าทองดีในท้องเพิ่นพี่น้องสูง135ได้เนาะ135ได้อู้ยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้อง138อู้138พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นเขาออมเงินออมทองเขารูปหัวใจเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นอีหลี อุ้ยพี่น้องเพิ่นได้ควายมา2ตัว2แบบเลยพี่น้อง แล้วก็ลูกชายนำเก้าเจริญพูดน่ะย่างไปพุ่นลูกชายเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้องเปิดเท่าใดบาดนี้ 55พี่น้องสามหัวใจลูกชายเห็นโตแล้วงามพี่น้องนั่นกำลังทายอยู่กำลังขี่อยู่พี่น้องมันคักๆได้ขายแน่นอนบ่ได้เอาเมื่อพี่น้องแม่ท้องเจ้าท้องดี55อู้55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต
ม่านบ่พ่อ
ท้องพร้อมท้องพร้อม
พ่อกับม่านบ่คือกันตัว
<laughs>
ต้องมันก็มัน
โอเค
พ่อหยาม่านก็คือถูกเนาะ
โอเคโอ้ยพอแตะมาแซวเพิ่นโอ้ย
เอาไม่พ่อให้บ่ล่ะ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรใหม่ทบทวน
ให้เราคุกเลย
5
085
637
637
8172
8173เนาะ
72
72พี่น้องเพิ่นมาจากโคราชได้ควายมา2แม่
ต้องห้องไรห้อง
ท้องไก่ออกตู้ อุ้มบาท รูปหัวใจเขาเพิ่น55แม่ลูกเด้ลูกชายพร้อม
คนเลี้ยงดีเนี่ย
แล้วก็ท้องเจ้าท้องดีไว้
เขาฉีดสีควายไป
โอเคครับขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมตัวนี้หูบ่พออ้อใส่ยกขาวไว้เนาะ
ครับ
โอ้ อย่างก่อนไข่มุกขาว
ไข่มุกขาว
ใส่ไข่มุกขาวไว้ได้พี่น้องนี่ตู้ใส่เผือกเบ้ยพี่น้อง
ใกล้สิข้อได้ไว้เลย
49เนาะ หรือ40ซื่อๆ
ร่องไว้40
40,000ซื่อๆโอ้ยพี่น้องอ่ะสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากโคราชพี่น้องโอเค ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเลขาพ่อสิงห์ห้อยพรศักดิ์เพิ่นได้จังได้มานี่ ผู้หรือแม่ห้อยพรศักดิ์ โอ้ผู้น้อย โอ้ยลูกเบิ้มเปิดเท่าไหร่นี่ 19,500 อุ้ยพี่น้องเบิ่งต้นโตสีดอกเหล้า หางหยังล่ะ <laughs> ใช่ล่ะ เบิ่งพี่น้องเพิ่นอยากให้เบิ่งพวกหางงามเนาะ พวกหางงามงามพี่น้องเบิ่ง อุ้ยงามพี่น้องบ่ได้ยอมเพิ่นว่าเปิดไว้19,500อีกเพิ่นว่า19,500เพื่อต่องามอยู่เด้พี่น้องบักผู้น้อยลูกเบิ่มบ่ ลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องงามอยู่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยพรศักดิ์
จำไปเลยนะ
08 07 60 2795เพิ่นมีแต่ศูนย์ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆหมานผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับห้อยพรศักดิ์ได้พี่น้อง19,500เพิ่นเปิดไว้
ซักสมนี่ เดียวเพียงเบิ้ม
<laughs>
ยังเดินในพ่อตูนในพ่อซักนี่น้องชาย
อ้าวโอเคโอเคเพิ่นแซวกันอ่ะ
เซลกันตัวนอกปักปะขาคือกันมันมวน
มันม่วนเนาะ
พอจะแตกเรียบร้อยแล้วไล่ตัวอะไรกัน
<laughs> ห่วย เรียบร้อยแล้วโอ้พ่อใหญ่แต่เรียบร้อยแล้วบ่นี่
เศร้าไม่แห้งอยู่ตัวหนึ่งอยู่ฮะ
โอ้โอ้
ขายสองสามตัวแล้วเด้อ
<laughs> คลายเครียดคลายเครียดเพิ่นมานแล้วมื้อนี้อ่ะ มันไปวันใดจังว่าเว้าท่าพี่น้องย่างต่อไปบ่ได้
คนเนี่ยเขาขายกันขายบ่เป็นน้ำเขา เธอไงเขามาใส่
อุ้ยเดี๋ยวสิขออนุญาตไปทางใดเนาะบาดนี้เนาะ ขออนุญาตนะครับ มานละบ่มานละบ่ บ่มานบ่ พระเอกมานละบ่เอ้า บ่เห็นห้อยเวทตาโดนพุ่นเอ้าของห้อยฟุก โอ้ห้อยฟุกรูปรออันพ่อเวทอันเสียเวทบ้านสะพือ บักภูน้อย ลูกชายเสียเวทห้อยฟุก ฟุกไงวะบ่หรือหยังก็ <laughs> นี่ เพจเพิ่นผู้ใดสนใจเข้าไปทักทายโดยเฉพาะ สาวสวยเนาะ <laughs> เข้าไปทักทายได้ยังหนุ่มอยู่เฮ้ยยังบ่ทันมีแฟนอยู่เพิ่นว่าฟุกไงวะอ้าวเอาไว้เว้าไป <laughs> โอ้เอาโอเคเปิดเท่าไหร่ห้อยฟุกนี่
มีแฟนเนาะมีแต่เมียเนาะ 44,000
14,000 บักผู้น้อยพี่น้อง 14,000 ผู้น้อยของห้อยเวทของห้อยฟุก 14,000 ผู้ใดสนใจควายเอาไปต่อยอดเอาไปต่อยอดพี่น้องนี่เอาไปเรื่องเอาไปขุนต่อยอดได้14เพิ่นเปิดไว้สนใจโทรมาต่อรองกับห้อยฟุกได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟุกบัน065 343 2453พี่น้องบักผู้น้อยเอาไปต่อยอด14เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆห้อยฟุกมันมานครับผม อ้าวมาขออนุญาต อันเดาวันถึกแม่บ่ฮือ
แม่ครับแม่สาว
แม่สาวเบิ่งพี่น้องหน้าตาตนโตสูงเนี่ยพี่น้องสูงเนาะควายสูงสูงเท่าไหร่130เท่าไหร่
134ครับ
134ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาโตโตยังสดๆอยู่ ควายเขาแต่2 ปีพี่น้อง เบิ่งอ่องข้อแข้งขาแข้งขาดีเนาะสูงพี่น้องเป็นควายสูงเป็นควายสูงควายยาว ตนโตดีแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องตนโตดีเนื้อหนังดีพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น เบิ่งพี่น้องหางเพิ่นเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาท้ายรอบตัวเพิ่นเบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ยาวยาวอาดลาด สูงยาว134ความสูงเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่
เปิด30,000ครับ
30,000ซื่อๆ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีก30,000ถ้วนเพิ่นเปิดไว้
ผมมีตำหนิจังแนวครับ
30,000เพียงประกันตำหนิเบิดทุกอย่างต่อรองได้อีกเพิ่นว่าแม่สาวพร้อมผสม2 ปีแล้วเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร0 0980ครับ
098
0ครับ
0
686ครับ
686
940ครับ
940พี่น้องแม่สาวงามๆพี่น้องต้นโตดีสูง เปิด30,000ต่อรองได้เพิ่นว่า30,000เพียงเดียวพี่น้องหน้าตาตนโตเป็นตาสื่อของเพิ่นเป็นตาต่อรองเป็นตาเอาไปเขาคอเขาข่ายพี่น้องอ้าวสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันๆผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง
วันมึงก็ว่าให้
อ้าวได้แล้วซะบ่ <laughs> ห้อยสารมันล่ะ สวัสดีครับ กำลังสิเดาว่าผู้น้อยหรือแม่สาวน้อย <laughs> แม่สาวน้อยบ่ แม่สาวน้อยพี่น้อง หน้าหมอทองนี่เขาเอิ้นหน้าหมอทองชัดเจนเลยสีสันหน้าตาเชื่องๆคือเชื่องเถอะใส่ก่อน โอ้ <laughs> เสริมดังมาแล้วสวยเพิ่นว่าเสริมมาเรียบร้อยเพิ่นว่า สูงประมาณ120ประมาณได้พี่น้องประมาณเอาต้นโต เปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่ 20,000 20,000ซื่อๆเด้อพี่น้อง20,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่น ควายหน่อยแข้งขาดีเพิ่นแข้งขาดีอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้แข้งขาดีเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องอ่ะหน้าตาตนโต 20,000ซื่อๆควายหน่อยตัวนี้พี่น้องนะเป็นตาซื่อเป็นตาต่อรองของเพิ่นอยู่พี่น้องสีสันดี ตนโตดีแข้งขาดีปอด ทุกอย่างประกันรับประกัน ตำหนิว่าทุกอย่างเพิ่นว่า20,000เนาะเพิ่นมาจากไส ยโสเฮาเนี่ยนะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ087 2535 105พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง20,000ซื่อๆต่อรองเอาอีกได้อีกจังหน่อยเพิ่นว่าต่อรองจังหน่อยเนาะอ่ะ ได้อยู่เพิ่นว่าเอาขอขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอันนี้ คลิปที่1นี่จะถ่ายทำควายทั่วไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปที่2จะเบิ่งควายงามพี่น้องเนาะเบิ่งควายงามในคลิปที่2ก็ฝากได้เด้อพี่น้องเบิ่งคลิปที่1แล้วก็ฝากคลิปที่2ต่อนะพี่น้องเนาะ ทางนี้คือคักอยู่พี่น้องควายเผือกควายดอนก็หลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันผูกไว้ ยังบ่ทันนี่ เบิ่งบรรยากาศรอจังหวะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง เบิ่งทางพี่ ควายงามหลายอยู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซะก่อน โอ้มีตู้อีกตู้หนึ่งเดี๋ยวสนใจเพิ่นสิให้รายละเอียดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ควายเบิ่งบรรยากาศ ไปเบิ่งเขาควายตู้ตัวนั้นขออนุญาต ตัวนี้ก็ตู้พี่น้องโอ้ควายตู้ ของผู้ใดเนาะตู้ตัวนี้ของในห้อยบ่
ของในห้อยของในห้อย
ใส่ นี่บ่
ว่าพี่
โอ้นั่นบ่เจ้าของเพิ่นขออนุญาตถ่ายทำควายตู้ตัวนี้นะครับผมอ่ะเบิ่งควายตู้เพิ่นพี่น้องเขาเอิ้นตู้ปักธรณีเนาะ
บักธรณี
ปักธรณีได้พี่น้องมันดิ่งลงตู้ปักธรณีนี่พี่น้องมาเบิ่งหน้าตาดีๆขออนุญาตครับผมนี่ตู้ปักธรณีพี่น้องเบิ่งเขาดิ่งลงดินต้นโตดีดีพี่น้องต้นโตดีสูง130เท่าไหร่30บวกเนาะ30กว่าได้นะพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่ก่อน เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นตู้ปากธรณีมื้อนี้ได้ตู้หลายพี่น้อง บ้านสว่างชาแนลกำลังเฮ็ดสกูปเรื่องควายตู้พอดีพี่น้องมาพ้อมาพบพอดีพอดีควายตู้ต้นโตดีดีพี่น้อง ควายตู้สิได้รับการพัฒนาต่อไปพี่น้องเดี๋ยวบ้านสว่างชาแนลกำลังสิโปรโมทควายตู้ให้เพราะว่าควายเผือก ก็มีการโปรโมทขึ้นมาแต่ก่อนนี่เผือกก็เป็นตำหนิแต่ว่าตู้เดียวนี่เพิ่นว่ามี เป็นตำหนิว่าซั่นมันบ่แม่นนี่พี่น้องมันงามไปอีกแบบหนึ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งควายตู้28ราคาโตบักใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสครับ ร้อยเอ็ดเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดพี่น้อง28ต้นโตดีใหญ่อยู่เด้อพี่น้องบ่น้อยเด้เบิ่งที่ละพี่น้อง บ่น้อยเด้ต้นโตราคาควาย28เอาเบิ่งหน้าอีกเทื่อนึงตู้ปากธรณีพี่น้องเพิ่นเอิ้น เป็นโชคเป็นลาภคนใดเอาเขาข้อเขาค่ายเพิ่นว่าตู้ปากธรณีเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
อยู่น้ำลูก
โอ้อยู่นำลูกเพิ่นไปส่งควายอยู่เนาะเสียดายเสียดายอ้าวบ่เป็นหยังครับ28ราคาควายตู้ตัวนี้พี่น้องมื้อนี้ถือว่าโชคดีของบ้านสมหวังชาแนลได้ถ่ายทำควายตู้ไว้เพื่อสิเอาไปเฮ็ดสกูปอีกเทื่อนึงขออนุญาตเพิ่นลงในสกูปควายตู้เอ้าบ่ ยังแม่สาวอยู่ตนโตที่ดีราคาน่ะนะพี่น้องพอต่อรองของเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม ขออนุญาตต่อเลยครับ
ใช่
เฮ้ยถ่ายแล้วบ่โอ้ถ่ายแล้วเนาะ ถ่ายแล้วว่าซั่นมึงหั่นเอามาขออนุญาตตัวนี้มาเบิ่งบาดนี้ เล่งใส่ได้มึงหั่นนี่เล่งใส่ตัวนั้นมาอ๋อเล่งใส่ตัวนี้มาพอตัวนั้นก่อนเขาเอิ้นตู้คือกันอยู่บ่นี่
ขายน้องมันไปเบิด
เมีย
จักแล้วเขาบอกว่ามันบ่ตู้เขามัน
เขา เฮ้ เบิ่งเขามันหลุดโอ้แม่นแม่นความเพิ่นเขามันหลุดบ่แม่นเขาตู้ เขาหลุด เขาดอ เขาหลุดเขาดอ เปิดเท่าไหร่นี่
18,000
ห่วยพี่น้อง 18,000โตบักใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่นโตน้อยเด้เบิ่งโตคักซะก่อนพี่น้องอ้าว 18,000เพิ่นว่าบ่นโตน้อยเด้พี่น้องแต่ว่าเขามันดอเขามัน หลุดเขามันออกตู้จังหน่อย 18,000เด้พี่น้อง18เพิ่นเปิดไว้สีสันดีตนโตดีอ่องข้อตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้อยู่พี่น้องเบิ่งติล่ะแข้งขาก็ดี18เพิ่นว่าอุ้ยราคาควายเพิ่นมาจากไส
มาจากศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษพี่น้องมาจากศรีสะเกษเบิ่งหน้าตา18อุ้ยราคาควายตัวนี้พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งถ่ายให้เพิ่นจักหน่อยอ่ะมาเบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องควายแม่สาวเด้อพี่น้องแม่สาวหน่อยอยู่18เพิ่นว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยต้นโตงามของเพิ่นเด้อพี่น้องอุ้ย ขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
085
085
105
105
8251
8251พี่น้อง อย่าโทรมา แข่งขันเด้อรับรองว่ามีการแข่งขันในการซื้อมื้อนี้18ผู้ใดต่อหน่อยให้ผู้นั้นเด้อ <laughs> รับรองเจ้าสายใหม่ รับรอง18พี่น้องนี่ตัวนี้บ่แม่นน้อย
ห้องหลายดอก
อุ้ยบ่ห้องหลายดอกเพิ่นว่า อย่าต่อหลายคือกันเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าเพิ่นน้องน้อยแล้วโตน้อยบ่น้อยพี่น้องสูง130ได้เพิ่นว่าโอเคเลย
แก้วมันรู้สัก
ฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มันโตงามตนโตดี18ราคา 18,000 เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้พี่น้อง ใส่โอ้ พ่อสอนมุกดาหาร แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องโอ้โอ้บ่
แต่ผมเอาแตะลูกเงินบ่พอเพิ่น
แม่ โอ้เอาตาลูกก่อนอุ้ยสีงามพี่น้องอุ้ย
แม่นครับเป็นลูกพ่อเก้าเพิ่นว่า
โอ้คือเลยบัดนี้ เบิ่งขวัญเพิ่นเนาะคือโพดเถอะเนาะ
แม่นครับวันดีส่งดี
ขวัญดีทรงดีเบิดหางเพิ่น
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องสีดอกเล่าให้ครับ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดพ่อสอนเอาเว้าเบิ่งพ่อสอน
ตัวนี้มันก็มาทางดีครับแต่ติดเขาเพิ่นจะกอดจังหน่อยก็ตามส่งเพิ่นนั่นแหละครับ
อ๋อ อ่ะ อ๋อเขาอยากกอดเขามาจักหน่อย
ครับตามราคาเพิ่นแต่
ตามราคาเพิ่นเนาะ
ตีว่าเพิ่นเป็นลูกพ่อเก่าสูง 122แล้วครับ
โอ้ สูง122สีสันดีดีแข้งขาดีเนาะ
แม่นครับ เป็นงัวน้อย
พอสอนเนาะ
บ่ทันถึงปีหรือปีหนึ่งก็บ่ทันถึง
ประมาณเนาะประมาณโดยประมาณ
กล้วยบ่ทันจับเหลี่ยม
โอ้บ่ทันจับเหลี่ยมอยู่
ครับผม
โอเค
เล็บเพิ่นก็งามครับถุงเท้าเพิ่นก็มีกันล่างออก
เล็บงามเนาะ เออมีถุงเท้าเนาะ
กำไรหลังจางๆจังหน่อยครับ
กำไรดี สีสันก็ดีเนาะพอสอนเนาะ
นี่
ขวัญ
ควัน
ตกสวัสดพอดีเนาะโอ้หางหง
ม่วนหางหงเพิ่นครับแม่นครับ เพิ่นบ่ได้อ้อมมากอันเป็นอัน
เออ โอ้
ควันเหล้าเขาแตกเพิ่นม่วนหาง
โอ้ โอ้ม่วนหางหงเพิ่นว่าแน่
ครับผม
โอ้พอสอนมีความรู้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแปลกๆตลอด
มาทางนี้ก็ คือว่าเพิ่นก็คักเติบอยู่ครับ
เนาะถ่ายเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
โอเคเลยพี่น้อง
แม่เพิ่นก็ใหญ่อยู่แต่มีอายุจังหน่อย
โอ้แม่เพิ่นมีอายุจักหน่อย
เงินผมบ่ถึงผมเลยได้แต่ลูก
โอ้ <laughs> มาพ่อสอนเปิดเท่าไหร่บาทนี่
ครับผม ตอนนี้ห้องไว้24,500 ส่งฟรีจัก้
โอ ยพี่น้อง
100 กิโลครับมันมินแล้ว ครับ
24,500ว่าซั่นควายงามเพิ่นพี่น้อง
มาเอาหน้าคอกนะเอาจัก20กับ500พอเด้อ้
โอ ขั้นหน้าคอก
ตอดค่ากาแฟพอ
โอ้ขั้นหน้าคอกพ่อสอนนี่เอาแค่20กับ500 พ่อเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าให้ไปส่ง100กิโลนี่
ครับผม แม่น
24
ครับผม
เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ควายน้อยตัวนี้งามเด้พี่น้องแม่สาวน้อย
ขวัญสองทางเพิ่นก็มีครับ
เนาะขวัญสองทางโอ้ขวัญงามของเพิ่นอีหลีพี่น้อง
แม่น เพิ่นโค้งหางหงเพิ่นสองอยู่ครับเพิ่นสองฝากเล้ย
หางหงโอ ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝาก
ครับผม
สุดยอดสุดยอดควายน้อยตัวนี้พี่น้องสีสันก็ดีแข้งขาดีเบิดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสอน
093ครับ
093 018
018 6199ครับผม
6199 ปิดคลิปครับพ่อสอนมุกดาหารกับควายน้อย
สอนมุกดาหารคือเก่าครับผม พ่อเพิ่นตันเต็มตึกเลยครับ
ราคา 24เพิ่นเปิดไว้ถ้าส่งฟรี100โลแต่ว่าถ้าไปเอาหน้าคอกพ่อสอนมุกดาหารนี่20,000กับ500เพิ่นว่าขอค่ากาแฟแหน่จังหน่อยเพิ่นว่า
ครับผม ครับผมตอด 500 พ่อ <laughs> ครับผม
โอเคเอาปิดคลิปกับพ่อสอนควายงามเอา
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆพ่อสอนมันๆครับผมอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
ครับผมครับ
ขอบคุณสำหรับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลที่ให้ความเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดพี่น้องก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันคลิปนี้พ่อๆกันแชร์ในก้อนครับสวัสดีครับ